หนึ่งพัน บาทเต็มๆจุกๆแบบนี้ไปเลยนะคะเพื่อนๆ
นูน่าหาทำ นูน่าหาทำ
สวัสดีค่ะนูน่าและสบายเจ็ดเจ็ดเจ็ดมาเจอกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะวันนี้มีแพ็กเกจมาฝากเพื่อนๆสมาชิกเก่าด้วยนะกับแพ็กเกจ Welcome Back ตัวนี้เลยเซอร์ไพรส์ฝากหนึ่งร้อยรับหนึ่งร้อยห้าสิบฝากสองร้อยรับไปเลยคูณสอง สี่ร้อยบาทกดเข้าไปที่ฝากเงินนะคะเพื่อนๆแล้วก็ฝากไปเลยสองร้อยบาทจุกๆเราจะได้โบนัสสองเท่าไปเลยนะเพื่อนๆกดเข้าไปตรงนี้นะคะก็จะเจอกับ คิว อาร์ Code ฝากเงินเพื่อนๆก็ทำการสแกนฝากเงินได้เลยเนาะโอเคค่ะวันนี้นูน่าก็จะมาเล่น Fortune Tiger กันดีกว่า มาดูซิว่าวันนี้ดวงเราจะดีหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ กดเข้าไป Fortune Tiger ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีให้กดเงินเดิมพันเนาะว่าเราจะเดิมพันไปที่เท่าไหร่ วันนี้นูน่ากดที่ห้าสิบแล้วกันเนาะ โอเค แล้วก็กด Turbo แล้วก็กดหมุนออโต้กันเลยดีไหมเออ ตรงนี้เลือกได้นะคะว่าเราจะเอาสิบ สามสิบ เอ๊ะ เอาเท่าไหร่ดี เริ่มต้นที่สิบก่อนดีไหม โอเค เรากดที่สิบหมุนอัตโนมัติก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ กดมาที่สิบจัดมาค่ะ เริ่มต้นจะเป็นยังไงจัดมาเลย ครั้งแรกได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่โอเคยังหยุดอยู่ ได้มาที่หนึ่งร้อยเริ่มต้นก็ไม่ขาดทุนแล้วนะเพื่อนๆ โอเคจัดมาค่ะจัดมาอีกได้ยาวๆเลยนะคะสามสิบก็ยังถือว่าได้อยู่ ได้อยู่เรื่อยๆ ยังอีกสองครั้งอีกสองครั้ง ตอนนี้เรามาลุ้นรางวัลกันดีกว่านะเพื่อนๆ สุดท้ายแล้วเงินรางวัลก้อนโตไทเกอร์เขาให้เรามาเท่าไหร่ หนึ่งพัน บาทเต็มๆจุกๆแบบนี้ไปเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากได้เงินรางวัลจุกๆ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ข้างล่าง description ได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้นูน่าด้วยนะคะ บ๊ายบาย